ครับกัวจริง Channel ครับผมตอนนี้
ครับสวัสดีครับ
เอ่อเริ่มแล้วนะครับกับการขายอาหารออนไลน์นะครับ ตอนนี้ แม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายก็ได้ อ่าซื้ออาหารทางออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ช้างของเราก็ เริ่มรับประทานได้แล้วนะครับนี่เราจะวางถาด วางถาดไว้เป็นครึ่งวงกลมนะครับ แล้วก็ช้างก็จะมาอ่า มา กินพร้อมๆกันแบบนี้ครับ พร้อมกับไลฟ์สดให้กับ แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูด้วยนะครับ โดยควานจ่อยนะครับ ของสามสาวดาวซิ่งนะครับ อืม อาหารเมนูวันนี้ ประกอบไปด้วย แตงกวา
แตง กล้วย
กล้วย
แล้วก็มันแก้ว
มันแก้ว
อาหารโปรด
แล้วก็แตงโมด้วยนะครับ โอ้ พร้อมซับนะครับ แม่พลอย แม่พลอยกับอากีด ควานกีดวันนี้โรงเรียนหยุดก็เลยมาเป็นควาน อืม อ่าก็กินอย่างเงี้ย เนี่ย นี่ก็เป็นอีกสมาชิกหนึ่งครับ <laughs> นี่นอนรอแล้ว นอนรอในช่วงค่ำ ช่วงค่ำก็จะได้อาหารของโปรด
ทำก็จะได้อาหารโปรด
ของแม่แม่ เอฟ ซี ที่จะ มอบให้นะ อ๋อตอนนี้นอนรอไปก่อนนะหนู
เป็นน้องเป็นน้องอะไรน้องมารวย
มีน้องมารวยด้วยน้องมารวยนะ นี่ก็อยู่ข้างๆกับพี่ช้างกันเนาะนี่
นะ
อืม
พอแล้ว
รูปนี้เบียร์แบบเป็น
อันนี้นักท่องเที่ยว จากศรีสะเกษนะครับสี่ท่านก็ยัง รอให้กำลังใจช้างอยู่ครับ เราได้เห็นบรรยากาศการไลฟ์สดการขายอาหารช้างด้วยครับวันนี้ สี่ท่านนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ อีกสักครู่นะเดี๋ยวตอนนี้ให้ดู การไลฟ์สด ขายอาหารช้างของพี่น้องช้างนะครับ ยังไง นี่ก็กำลัง เตรียมอาหารนะครับ แตงโมครับ แตงโมนี่คนกินได้ไหมครับ
กินได้
กินได้เนอะ
ได้ละ
อืม อืมหวาน แตงโมแซ่บครับอืมขอบคุณครับ
ค่ะ
ผู้จัดการ
ค่ะ
อร่อย
ช่องแวเจียง Channel นะรีวิวกินแตงโมก่อนน้องช้างเลยนะคะรสชาติเป็นไงคะ
อืม อร่อยมากเลยครับ อร่อยจริงๆครับ
โอ้ยกล่องเขาส้นกันเด้อเนี่ย
อืม อืม
อร่อยมากนะแต่โอ้ยนะ
<laughs> อ่า
นี่ก็เป็นอาหารของน้องช้างนะคะตะกร้าพูโจโก้เลยนะ
อืม
มีทั้งกล้วยแตงกวา
คำว่าโจโกะมันคืออะไรครับ
โจโก้มันก็มันพูนพูนโจโก้ภาษาอีสานเราโจโก้นะคะโอ้
ล้นเหลือมันพูนๆเนี่ย <laughs> พูนโจโกะ
ภาษาไทยเรียกว่าเยอะๆนะคะก็
อืม นี่เป็นศัพท์ที่ผมเพิ่ง ได้ยินแล้วก็เพิ่งเพิ่งรู้คำแปลมาได้โจโกะนะครับ พูนโจโกะ
อ่านะแตงเราก็คัดสรรนะคะล้างแล้วล้างอีกล้างอย่างดีนะคะ
อืม อืม
แตงโมเราก็มีนะแม่ควานรวมไปถึงแม่ควานก็ชิมรสชาติก่อนน้องช้างนี่สับปันสับเนื้อหมูอ่ะ
อืม เอาสเอาส้โต๊ะพัง
โอ ย ต้องเป็นหนูลองยา โอ้แม่ควานเป็นหนูลองยาท่านไหนไม่ดีแม่ควานเจอก่อนบ่
สับ สับจนมุมโต๊ะมันพังแล้ว
โอ้ ยสับก่อนมุมโต๊ะพัง
อือหือ
ปาดผู้เจ้าขึ้นรุนแรงแก
สงสัยว่าไปเครียดกับ
ไปทะเลาะกับสามีมาบ่
ผัว <laughs>
โอ้ย
ทำความรุนแรงระบายใส่โต๊ะ
นี่นะ อาหารของน้องช้างเรานะคะก็ล้างแล้วล้างอีกนะ อ่ะนะเดี๋ยวขอคะแนน
นี่ครับ
บาย
ด้วยนะ
ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่นี่นะครับ
เจ้าแล้วทำไหม อย่าทอดแตงโม
ช่วยช้างทางอ่าช่วยงานตกช่วยช้างตกงานที่วังทะลุนะครับอืม
อ่ะสามสาวสี่สาวดำเนินนะ จะได้รับคะแนนจากคุณแม่ยาว
หมายเลขบัญชีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยครับ
อ่าแบ่งกันเด้อลุงลุงหมูเฮานี่
ป้อนอาหารด้านหน้าเลยจ้
เพื่อช้างไทยของเราครับ
คุณลุงบัวลอยนะคะคุณยายบัวลอยหนึ่งร้อยคะแนน
าตะกร้าละห้าสิบบาทจ้า นั่งช้างได้นะจ๊ะคนละหนึ่งร้อยบาทจ้า
น้องกุ๊กกี้หนึ่งร้อยคะแนน น้อง
อืม
สา
อะไรเรา
หนึ่งร้อยคะแนนแม่สร้อยนะ
อะไร
โอ
อื
้
ม ดีใจใหญ่เลยครับ ได้คะแนนเยอะได้คะแนนคนละคะแนน
อาการดีใจ
คนละหลาย
ของน้องช้างนะแต่ละเชือกรวมไปถึงพ่อควานนะ
คนละหลายร้อยคะแนน
กินว่ะ
<laughs> นี่ครับบรรยากาศของการไลฟ์สดนะครับก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันครับ
ขอสมุดหน่อย
ครับสมัยใหม่ครับไม่ต้อง ทำอะไรมากมายครับขอให้ ช่วยกันอย่างนี้ก็ดีแล้วครับผมนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดซับด้วยนะครับ
ดู